สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำผัดสาหร่ายแห้งใส่เห็ดเพื่อกินกับข้าวต้มของเรานะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนที่เราต้มข้าวต้มใส่ดอกอัญชันเนาะอาหารที่เรากินกับข้าวต้มในวันนั้นก็คือผัดสาหร่ายแห้งแล้วก็ผัดใส่เห็ดแห้งนะคะ ทุกคนพอดีเรามีเห็ดแห้งเนาะแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้เห็ดชนิดไหนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดมีเห็ดแห้งก็นำมาล้างฝุ่นออก แล้วก็แช่น้ำไว้ให้นิ่มนะคะ ส่วนสาหร่ายอันนี้ก็คือสาหร่ายสำหรับแกงจืดทั่วไปนะคะ ทุกคนเราจะนำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็นำไปล้างฝุ่นออกนะคะ แล้วก็แช่น้ำให้นิ่มสักเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำใส่ตะแกรงแล้วก็กรองน้ำออกให้แห้งสนิทค่ะ เพราะอาหารในวันนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆคั่วแห้งนะคะ เพื่อกินกับข้าวต้มนะคะ ก็ใส่ตะแกรงนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ สำหรับเห็ดแห้งที่แช่น้ำจนนิ่มแล้วก็นำมาต้มหรือว่านำมาลวกให้สุกก่อนนะคะ ทุกคนเป็นการล้างฝุ่นแล้วก็ต้มให้สุกด้วยเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเห็ดชนิดไหนเห็ดแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีงาขาวด้วยนะคะ วันนี้จะนำงาขาวมาคั่วให้หอมดีเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ เพื่อนๆก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมดีเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำเห็ดที่เราลวกไว้เนี่ยนะคะ มาใส่กระทะแล้วก็ผัดให้แห้งดีเลย ผัดให้สุก ผัดให้แห้ง คือเป็นลักษณะคล้ายๆว่า ไฟอ่อนไฟกลางนะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆการคั่วนะคะ พอเห็นว่าคั่วแห้งดีแล้วนะคะ ก็ใส่สาหร่ายลงไปค่ะ สาหร่ายที่เราล้างน้ำออกแล้วเนี่ย ที่เราล้างฝุ่นนะคะ นำมาคั่วรวมกันนะคะ แล้วก็ปรุงรสแบบง่ายๆเลยนะคะ วันนี้เรามีซอสปรุงรส สอง ช้อนโต๊ะกับน้ำมันงา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อยประมาณนั้น แล้วก็คั่วต่อไปนะคะ ชอบแห้งก็คั่วให้แห้งดีเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ชิมรสก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับผัดสาหร่ายแห้งของเราในวันนี้ พอชิมรสได้ตามต้องการแล้วก็ใส่พริกไทยแล้วก็งาขาวที่เราคั่วลงไปนะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ จะกินกับข้าวสวยหรือว่ากินกับข้าวต้มก็อร่อยสุดยอดเลยค่ะ เมนูนี้ขอแนะนำเลยนะคะทุกคน คือเราจะได้เมนูใหม่ๆเกิดขึ้นมานะคะ นั่นก็คือการผัดสาหร่ายแห้งนั่นเองค่ะ อันนี้คือต้นหอมที่เราทำแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็นำมาโรยแล้วก็ตกแต่งด้วยงาขาวอีกนิดหน่อยค่ะ และเดี๋ยวเรามาชิมอาหารจานนี้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับสาหร่ายผัดแห้งจานนี้นะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าอร่อยกินกับข้าวต้มคือแบบอร่อยมากเลยนะคะ คือเราเคยกินผัดใบปอนะคะทุกคน มันคล้ายๆผัดใบปอที่ร้านข้าวต้มกุ้ยเลยค่ะ คืออารมณ์ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าเราก็จะได้ประโยชน์จากสาหร่ายด้วยเนาะ นำมานอกจากสาหร่ายจะนำไปใส่พวกแกงจืดแล้วก็สามารถนำมาผัดได้ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูนี้ขอแนะนำค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนได้ในการทำเมนูอาหารต่างๆนะคะ บางวันมันไม่รู้จะกินอะไรจริงๆเนาะ ถ้าเพื่อนๆได้ลองทำแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราจะมีคลิปอาหารเมนูเพื่อสุขภาพมาฝากกันอีกในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ